เราก็ได้กินข้าวโพดปิ้ง คุณคิดเหมือนผมไหม
ครับมาจี่กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมาชิกก็ ลุ้นกันตัวโก่งครับ
ผมเนี่ยเปิดหน้าต่างลุ้นลุ้นยางหน้าซ้ายควันเยอะมาก ภาวนา
ควันยังขึ้นเลยเนี่ย
ภาวนาว่าจะไม่ให้มันระเบิด ดีไม่ระเบิดมันใช้รั่ว
ไหนสะพานแล้วก็ข้ามตรงนี้จะขายของเมืองเก่า
สบายสบาย
ประมาณสักร้อยเมตรก็กลับมาเป็นไงพรุ่งนี้จะนอนไหมหรือจะหรือจะไปไปจะบอก ไปเที่ยวให้จบตรงนี้สัก
ที่ค้างไว้หมื่นหนึ่งใช่ไหม
เป็นไงครับ
ก็
เป็นไงพี่
ตอนนี้สบายแล้วไม่ไม่เป็นยังไงก็ได้ข่าวว่า ไฟฟ้าที่เวียดนามนี่ปิดเปิดเป็นเวลา
โอ้โหครับเซ็งเลยครับ ของพี่โดนไหม
โดนเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ปิดเปิดเป็นเวลาเขาแอบปิด แอร์จะเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง เขายังมีสวิตช์ของเขาเขาอยากเปิดเขาก็เปิดเขาอยากปิดเขาก็ปิด
คาดว่าพรุ่งนี้พวกเราคงได้เช็คเอาท์กันแน่เลยครับถ้าฟังรูปการดูแล้ว เราไปกันต่อดีกว่า